พี่ครับพี่ครับพี่เส้นออเดอร์ของผมหาย ไม่มีแสดงบนกราฟทำอย่างไรครับออกออเดอร์แล้วไม่เห็นตำแหน่งเข้าออเดอร์บนกราฟ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกหนึ่งวิดีโอนะครับ จากปัญหาของเพื่อนๆที่สอบถามมาเรื่องหนึ่งที่มีไม่บ่อยแต่ก็พบเจอได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือเมื่อเราทำการออกออเดอร์นะครับ มีออเดอร์นะ แล้วก็ดูที่กราฟของสกุลเงินที่เราออกออเดอร์ ปรากฏว่าบนกราฟเนี่ยไม่แสดงเส้นราคาตำแหน่งที่เราเข้าออเดอร์เลยนะครับ ไม่ว่าจะ ที พี เอส แอล อย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะดูได้ ตำแหน่งที่เราเข้าออเดอร์ไม่มีนะครับ บนกราฟจะไม่เจอเลยนะครับ ทีนี้จะทำอย่างไร เรามาดูถึงวิธีการแก้ไขกัน ก่อนอื่นทำความเข้าใจกับเพื่อนๆที่กำลังชมวิดีโอนี้อยู่นะครับ เส้นราคาที่เราเข้าออเดอร์ตามตัวอย่างภาพนะครับ ถ้าเราเข้าออเดอร์นะครับ เราออกออเดอร์ควรจะปรากฏตามภาพ sell สกุลเงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนาะเขาก็จะแสดงสถานะมีเส้นที่ตำแหน่งเราเข้าออเดอร์ตำแหน่งไหน ถ้ามี ที พี เอส แอล ก็แสดงสถานะแบบนี้นะ อันนี้คือปกตินะครับ เช่นเดียวกับด้านล่างนะครับ สถานะแท็บเทรดเนี่ยก็แสดงสถานะเช่นเดียวกันนะแต่สำหรับเพื่อนๆบางคนนะครับไม่แสดงสถานะ ถ้าไม่แสดงสถานะให้เช็คแบบนี้ก่อนนะครับ ไม่แสดงสถานะแบบนี้ลองเช็คแบบนี้ก่อน ดูซิว่าออเดอร์ที่เราออกมันเป็นสกุลเงินอะไรนะครับ อย่างอันนี้ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี แต่เราดึงกราฟของ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี มาแสดงก็จะไม่เจอ ก็ให้เราเลือกสกุลเงินที่เราออกออเดอร์นั้นขึ้นไปแสดงบนกราฟนะครับ อย่างเงี้ยคลิก ลากขึ้นไปวางนะครับ เขาก็จะแสดงตำแหน่งออเดอร์ของเรานะครับในสกุลเงินนั้นๆให้เราเห็น เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะสับสนว่าเอ๊ะเส้นออเดอร์ของเราไปไหน เพราะว่าเราดูสถานะของกราฟที่ไม่ใช่กราฟที่เราออกออเดอร์นั่นเองนะครับ กับอีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้เส้นตำแหน่งเข้าออเดอร์ของเราไม่แสดงนะครับ ซึ่งปัญหานี้เกิดจากการตั้งค่า mt4 หรือ mt5 ของเรานั่นเองนะครับ เราอาจจะไปเผลอโดนโดยไม่ตั้งใจหรือว่าลองปรับตั้งค่า mt4 mt5 ของเราแล้วเราไม่แน่ใจว่าเราไปปรับอะไร แล้วก็หาทางเอากลับคืนมาไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะดึงกราฟที่เป็นสกุลเงินที่เราเข้าออเดอร์มาแล้วก็ตามนะครับ ถูกต้องแล้วก็ตาม แต่ว่าก็ไม่แสดงตำแหน่งเข้าราคาให้เราเห็น ให้ทำแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดในกรณีนี้ให้ไปเช็คที่ Tool นะครับ นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็เข้ามาที่ Option นะครับเพื่อนๆแล้วแล้วแล้วเข้ามาที่แท็บของชาร์ตนะครับ ตรงนี้ชาร์ตตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตำแหน่ง Show Trade Level นะครับ ตรงนี้ถ้าเราติ๊กออกนะครับ มันจะปรากฏแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ตำแหน่งการเข้าออเดอร์เราจะไม่เห็นเลย จะไม่แสดงเลย นี่คือปัญหาของเพื่อนๆที่พบเจอว่าตำแหน่งเข้าออเดอร์เส้นราคาเข้าตำแหน่งออเดอร์ของเราหายไปทั้งหมดทำยังไงก็ไม่กลับคืนนะครับ วิธีแก้ก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ Tool ครับ สำหรับ mt4 นะครับ แล้วก็ไปที่ Option แล้วให้แน่ใจว่าเราเลือก Palette Tab Chart นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Show Trade Level นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ตำแหน่งเส้นเข้าออเดอร์ ตำแหน่งราคาเข้าออเดอร์ ที พี เอส แอล จะปรากฏนะครับ ทีนี้พอเราเข้าใจแบบนี้แล้ว เรามาดูเพื่อนๆที่ใช้ mt5 กันบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังใช้ mt5 ในการเทรด Forex นะครับ แล้วเจอปัญหาเดียวกันคือเส้นตำแหน่งการเข้าออเดอร์ของเราไม่ปรากฏบนกราฟนะครับ เราจะทำอย่างไร วิธีแก้ไขคล้ายกับใน mt4 เลยนะครับ เราเข้าไปที่ Tool ครับ แล้วก็ไปที่ Option ไปที่ตำแหน่งชาร์ตเหมือนกันนะครับ เราไปตำแหน่งชาร์ตแล้วไปเลือกที่ตำแหน่งนี้ Show Trade Level นะครับ ตรงนี้นะครับทำเครื่องหมายถูกตรงนี้ไว้นะครับ และกดโอเคนะครับ เห็นไหมครับ ตำแหน่งราคาที่เราเข้าออเดอร์ก็จะปรากฏ ทีนี้เราจะทำ เอส แอล หรือ ที พี เราก็สามารถทำได้นะครับ เส้นราคาเข้าออเดอร์ตำแหน่งที่เราทำ เอส แอล ที พี ก็จะปรากฏเช่นเดียวกันนะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเจอแต่ละเคสเนี่ยค่อนข้างที่จะช่วยเหลือตัวเองมาสารวนกับการหาเส้นตำแหน่งเข้าออเดอร์เนี่ยนานนะครับ และสับสนว่าเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็มาขอคำแนะนำนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่บังเอิญเจอปัญหานี้แล้วมาค้นเจอวิดีโอนี้ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะไขปัญหาให้เพื่อนๆและช่วยแก้ปัญหาเพื่อนๆได้นะครับ ที่เหลือเพื่อนๆจะได้มีความสุขกับการเทรด Forex สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเทรดอยู่ขอให้มีกำไรกันทุกคนนะครับ ปัญหาหรืออุปสรรคที่เพื่อนๆเจอในการเทรด Forex หากไม่รู้จะถามใครนะครับ แอด line ที่ปรากฏบนวิดีโอและ line ไอ ดี ที่อยู่ภายใต้วิดีโอสอบถามได้ด้วยความยินดีนะครับ หากผมจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนๆนั้นประสบความสำเร็จหรือช่วยเหลือให้เพื่อนๆแก้ไขปัญหานั้นได้ด้วยความยินดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีเทรด Forex หรือต้องการที่จะเปิดบัญชีเทรดเพิ่ม link ในการเปิดบัญชีเทรดอยู่ภายใต้วิดีโอนี้ รวมถึง link สำหรับเปิดบัญชีเทรดประเภทเซนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังชื่นชอบบัญชีเทรดประเภทเซนนะครับก็สามารถเปิดบัญชีเทรดประเภทเซนได้นะครับ link อยู่ภายใต้วิดีโอ เรามี line กลุ่มเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเทรด Forex และสัญญาณเทรดฟรีนะครับอย่าลืมมาเข้าร่วมเป็นสมาชิกด้วยกันสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ